สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมา สอนการ โหลดแอปพลิเคชัน ที่ไว้ อัดวิดีโอในหน้าจอ iPhone นะครับ ของผมเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็น iPhone 6 นะครับ iOS 9 นะครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยฮะ ให้เข้าไปที่ Safari นะครับ Safari ครับ แล้วก็ ให้เรา search คำว่า iOS em.us นะครับ เราก็ search เข้าไปเลยครับ นี่นะครับ จะเป็น หน้าตาอย่างนี้นะครับ ทุกคนเห็นนี่ใช่ไหมฮะ ให้เรากดเข้าไปที่ ดาวน์โหลด on your นะครับดำสีดำๆเนี่ยครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็มันจะให้ติดตั้งแอปตัวนี้นะครับ เรากดติดตั้งไปเลยนะครับ อันนี้ผมติดตั้งมาแล้วนะครับ ก็เลยไม่ติดตั้งนะครับ เพราะว่าติดตั้งแล้ว โอเคครับ เมื่อเรากดติดตั้งแล้วเนี่ย เราจะ มันจะออกมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดออกไปเลยครับ เสร็จแล้วเนี่ย มันจะได้แอปตัวนี้มาฮะ เห็นไหมครับ ที่มุมขวามือนะฮะ มุมด้านล่างขวามือครับ iOS EMUS นะครับ ที่มีตัว A อยู่ตรงกลางครับ แล้วเราก็ให้คลิกเข้าไปใน แอปตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ เราจะต้องมีอีกตัวหนึ่งก็คือ แอป Airshou นะครับ ก็คือต้อง มาโหลดในเจ้า แอปตัวนี้นะครับ เห็นนี่ครับเจอแล้ว New App นะครับ จะเป็นวงกลมสีแดงๆนะครับ ผม จุดเห็นไหมตรงกลางครับ วงกลมสีแดงๆครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้เรากดที่ install นะครับ ติดตั้งนะครับ มุมขวามือนะครับ อันนี้มันก็จะบอกว่า support นะครับ iOS 9 นะครับ ความละเอียดนะครับ High Quality นะครับ Recorder 1000 ภาพ 1080p นะ เมื่อเรา ให้เรากดติดตั้งเลยนะครับ อันนี้ผมติดตั้งมาแล้วนะครับ ก็ ขอ ไม่เข้านะครับ โอเค งั้นออกไป เมื่อเราติดตั้งมาแล้วจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ Airshou ครับ เห็นไหมครับ จากนี้เนี่ยเราจะยังใช้แอปไม่ได้นะครับ มันจะบอกว่า ให้เรา มันจะ ให้เราบอกให้เราไปยืน ยอมกดยอมรับ ก่อนนะครับ ต้องเข้าไปยอมรับแอปมันก่อนนะ ต้องเข้ามาในนี้ฮะตั้งค่าครับ แล้วก็เข้ามาตั้งค่าแล้วก็ทั่วไปนะฮะ นี่ครับ อยู่นี่ฮะ การจัดการโปรไฟล์อุปกรณ์นะครับ เห็นไหมฮะ จะมี2ตัว อันนี้คือแอป iOS EMU ครับ ที่เราโหลดมา อันนี้ไม่ใช่นะครับ ด้านล่างนะครับ กดเข้าไปเลยครับ มันจะบอกให้เรากด ยอมรับนะครับ ให้เรากดยอมรับไปเลยนะครับ อันนี้ผมยอมรับแล้วนะครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเรากดยอมรับแล้วเนี่ย เราก็ สามารถ ใช้แอปตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมอัดวีดีโออยู่นะครับ หน้าตาเป็นนี้ฮะ โอเคครับ ส่วนการใช้งานนี่ก็ ไม่ยากครับผม งั้น ผมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ